จะถ่ายอะไรกัน อะไรอ่ะ ขอโทษนะขอโทษเนาะ อะไรอ่ะดูรองเท้าเราไม่ทันใส่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยมันนึงเด้อตื่นได้ยังไงอ่ะ
เอ้ยตื่นกันหมดเลยตกใจทำอะไร ตกใจ ตื่นกันรองเท้าแทบไม่ได้เลย รอนี่แป๊บหนึ่ง ตื่นอะไรกัน โอ้ ยังเลยค่ะขบวนยังไม่มา อ๋อขบวนอยู่นู่น
ตื่นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้มาจริงแล้ว
ไม่เข้าไหมไม่ ตื่นกันอีกรอบ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า บุหรี่มันเยอะเกิน
ลุ้นตลอด
เออ ทำไมรู้สึกว่าเราลุกสามสี่รอบแล้วเนี่ยเกือบเอารองเท้าไม่ทัน สี่รอบ
ใจมันก็เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เอ อ ตื่นกัน พอลุกแล้วก็ลุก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  นี่น้องไปอยากจะบอกว่าตอนนี้คือรอกระบวนยังไม่มาใช่ไหมแดดก็เริ่มร้อนนะคะทุกทุกคนนะคะก็คือแบบ กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะคือเริ่มหิวกันแล้วนะคะ ซึ่งก็คือไปเอากับข้าวที่โรงทานมากันนี่เป็นเวลาสิบโมงครึ่งบางคนก็อาจจะยังไม่ได้กินข้าวเช้านะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะทุกคนไปเอามากันคืออันเนี้ยแบบแจกตลอดอยู่แล้วนะคะอย่างที่น้องแป้งไปถ่ายเมื่อเมื่อตะกี้อ่ะเป็นที่เขาทำกับข้าวอ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วใส่เป็นกล่องเป็นกล่องแล้วก็ถุงพร้อมน้ำหนึ่งขวดนะคะ นี่ มานั่งกินกันอย่างนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวนางแปงก็นั่งรอนี่เดี๋ยวรอไปเอา กับข้าวมาเลี้ยงนางแปง นางแปงเอาพื้นที่รอเดี๋ยวไม่มีพื้นที่นะคะเพราะว่านั่งใต้ร่มแสง ยู วี นี่ไม่ใช่ว่ากว่าจะได้ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะ เออเดี๋ยวพอเราลุกปุ๊บ เขาคือแบบมาเอาพื้นที่ตรงนี้เลยนะ คือพื้นที่ไม่ได้ตายตัวไงเออมันคนมันเยอะตรงไหนว่างเราก็นั่งตรงนั้นแหละ ดูดูดู เราเอาพื้นที่มาตรงนี้เดี๋ยวค่ะเอามากิน โอ้ยจะเหยียบหัวฉันไปหมดแล้วจ้า มากินกันอย่างนี้แหละ เนี่ย บางคนก็มีก๋วยเตี๋ยวมีกับข้าว เขาจัดไว้เอาเอาล่มจัดไว้อย่างเงี้ยก็ดีอ๋ออ๋อ เชียคณะคณะคณะลามโล เอารอเลยไงเดี๋ยวมันไม่มี ดู คนก็ไปเอากับข้าวมา ที่นี่ก็มีก้อนเออ เอาสุมาเนี่ย เอาเอาอันนี้มาเองเหรอ ไม่ได้อะไรบ้าง มา โอ้ยลัดช่องนางแปงได้กินแล้วจ้า แล้วเปิดมันจะมาเอาอันนี้เธอไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอไม่ได้นะ
เขาจะมาเอาไปแล้วไม่ได้
ช่วยหลังไหนนะ เอาเลย
เมื่อกี้ไปเจอเพื่อนที่เขาทำตรงเนี้ย
จริงเหรอ
เออติตาเปิ้มไงตาเปิ้มไง สาวตาเปิ้มมาทำเป็นมาอยู่ ตรงนี้แล้วเป็นสะใภ้ กินข้าว เป็นสะใภ้เมืองลาแล้ว โอ้อะไรวะอ๋ออันเนี้ย อ๋ออะไร นี่
พี่น้องเมืองแขก
โอ้เลยกินข้าวเนาะ มามามากินข้าวนี่ระวังอันนี้นะ พระครูบาท่านถึงในเมืองแล้วค่ะ อ๋อโลปืนเงื้อนะสุดได้รุ่งเงื้อนะว้าว อันนี้แบบถ่ายทอดสดเลยค่ะ ชัดมากจอใหญ่มากเลย พอมาถึงจุดตรงนี้ก็ขึ้นไปบนพระธาตุ เอ้ยใจสิเหรอต้องไปที่สวนดอกไม้อาบน้ำพิเศษ แต่ร้อนมากตอนนี้ทุกคนก็เข้าอยู่ในร่มกันหมดเลย ก็นอนดูบ้างนั่งดูบ้าง คือที่นี่สุดยอดมากเลยเขาถ่ายที่หนึ่งออกมาที่หนึ่งแบบชัดแจ๋ว โว้ โปรยตลอดทางเลย ขบวนมาแล้วค่ะ
我在那里ปักเราดีค่อยไปย้าย
สาธุสาธุสาธุ เอาเราจองอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเลย เลย ไอ้เนี่ยสักคุยเออเออ เข้าไปเวลีเลย
ไล่ใบยาว ไล่ใบยาวอัลโหล เรารอมาประมาณเราตื่นมาหกโมงเช้าตอนนี้เที่ยงพอดีเลยค่ะนี่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ไปไหนต่อโอ้ตอนนี้ดูบรรยากาศผู้คนกำลังหลั่งไหลกลับเส้นทางใครเส้นทางมันหรือว่าไปสถานที่ อื่นนะคะ แยกย้าย ตอนนี้ก็แยกย้ายกันค่ะ โอ้เราไปดูจอใหญ่ๆก็ได้ ถ้าคุณว่ากะตีอันสนดอกไม้แล้ว
ที่เราได้ได้จำ
นี่เราอยู่ใกล้มากที่สุดแล้วค่ะ โอ้หลั่งไหลออกไปค่ะ เอาใหม่ทั้งไรแม่ นี่ไงน้ำก็อยู่นี่เยอะๆ โอ้คว้าบอกขึ้นไปนู่นแล้วจอใหญ่ๆ นู่นขึ้นกะตีอันสนดอกแล้วน่ะ ดูสิคว้าปออะ
อ๋อ
นู่น
สู
จองไม่ในจองไม่ในนั่นจอง นี่เราได้ร่มอะไรนะ เบเยอร์ใช่ไหม นี่ของฝากจาก ที่ไหนนะ ของฝากที่เราไปได้มา ผู้เสือมีตีนายมีใหญ่มีน้ำ โอ้ทุกคนหลั่งไหลออกไปแล้วตอนนี้ดูสิแดดจ้ามากตอนนี้น้องแป้งคิดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบสององศาได้ ไปคนละทิศคนละทางหรือว่าจะไปที่โรงทานอีก เฮ้ยร่มนี้เย็นจังเลย มานี่
ร้อนซะเหลือเกิน
นี่ไง สุกันไหน
ไปดูไอ้ข้าวช่อง
อ๋อไปดูอะไรเย็นๆใช่ไหมไปดูที่โรงทานอะไรเย็นๆปะ
เพชรผู้สูงถือว่าไหลใครก็ย่อย
ไอ้รู้อันอันนั้นเขารู้มีอะไร
ไม่เขาโคตรสูงเลยเนี่ย
เนาะ รู้ว่าไม่ดีจองสีเหลืองๆ
พี่เดียน
อันนี้รถเก็บขยะโอ้ เก็บขยะอันนี้เขามีความแบบระเบียบดีมาก ดูสิ รถเก็บขยะ นี่ก็กลับมาที่โรงทานเหมือนเดิม ที่ไหนมีร่มก็ที่นั่นต้องมีผู้คน เพราะที่นี่แต่งตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
เขายังไม่แจกอะไรเลย
อันนี้จะเป็นชุดผู้ชาย ที่นี่ชาวอันเนี้ยชาวขยะ ว้าวทีนี้ร่มเนี่ยออกมาจากที่ไหนเนี่ยดูสิเห็นแต่ร่ม ไปแล้วค่ะนุ่น ผู้คนเยอะมากเลยหลั่งไหลกลับคืนประจำที่ นี่ตรงสะพาน
เขายังถึงว่าได้แข่งเอานะ แต่บอกว่าที่ไหนไม่เนาะ
เที่ยงตรงพอดีเลย มันมีลมอยู่
แล้วก็สังการพระจีวรพระพยาปันพยาทิพมน
อันนี้ตามทางตามถนนนะคะนี่
โหเปา
นี่น้องแป้งเขาออกมาแล้วนะ
อับเใจฝนลุงใจกันเกี้ยนางหลก็พระเดนิพลพลสังการได้ไปแปดไปซื้อมานั่น
มีทุกพื้นที่เลย อยากจะบอกว่าตอนนี้ไม่มีรถรับส่งแล้วนะนอกจากเดินเท้า
ตัวละหนึ่งผืนหนึ่งผืนอาตันกะทีละตันกำหวานน่ะ แล้วก็สังฆาเจ้าทั้งหลายเขาได้สุขจาระนี้พันเพื่อนหัวตั้งนั่น
คือแดดร้อน แดดเที่ยงตรงพอดีเลยค่ะ
เออวานเฮาวานะนะโมยสาธุภาวะโตกาสัพพะยังนนำน่ะ
นี่ ไปไหนต่อ
เออหักจีวรเนี่ยกับพระพันเพื่อนกับอย่างนั้น ตอนนี้ที่เสียเนี่ย
เราจะเดินเท้าไปถึงที่ตลาดนะคะ
มาตาว่าก็ไปเผากันที่
เพราะว่าเรามาถึงเมืองลายยังไม่ได้เที่ยวตลาดเลย
เมื่อคืนนั่นนั่นนี้จำก็มาเลือดมาปั่นใจ ปั่นใจสามรอบยกเขาจะเจ็บสิ้นแม่เมื่อเมืองพงมันนามาก็อักเกียดปานหางในผีมาสอนเตือนเดินเดินลายลายก็เขียวก็มีมันก็มีว่าคนเตือนอย่างรุ่นวันหัวอ่านอ่ะมีจดมีเจอ
มีทุกที่เลยนะคะ ที่นี่ก็มีโรงทานอยู่เหมือนกัน
เออก็ได้สังฆาเข้าใจกันว่ายสารพระโตกาลนีนโมค่ะ สาธุอนุโมทามิตังวปัสสะตัสสะทะตาเนนะยะนะภาวะปานุทุมยา ปะกตะเตวามานุสัมมังปะตะจิวาลสุปะกาลานิพมิตาปะโตหา ปะปิเทวะวานาสาธุเรื่องเด็ก
นี่โรงทานอยู่ที่นี่อีก
พยาตุปะมุภุกวพยาปัง
มาเอาอ่ะ
มาสิบสองพันนาบึงเขียนานาติสา
แต่ถ้าเป็นของแห้งนี่ได้อยู่
เกิดโตโต
ตรงนี้ก็มีการน้ำร้อน น้ำร้อนคือมีทุกที่เลย
มีโจมีหลับเจนะผัดแพ้ อามิตามานะสัตุปัตตวะกังวลนันตรายก็กินนิตาโอบาตายติโลกา นานาโลกานานาพยาทั้งหลายม้วนถึงนานาภัยไปซ้ำมันหาน้ำกินต้นจากใบบัว ปาวิสโลใส่เส้นข้ามหมดแล้วปันหนังในหลังหน้าน้ำบอกยาวันเกมานาโมอากัสลา อาคาพันปีนั้นจึงจะมีถึงเทวี ตานาปารามีถึงแผ่นใจด้วยสาระใจใจเป็นตั้งไปใจใจอย่าได้ตั้งเหตุกินเหวศีลปารามีถึง